คนที่เกิดราศีเมษครับในจังหวัดตอนนี้ครับชีวิต ที่คุณคิดว่ามันต้องรีบเร่งนะครับมันอาจจะไม่รีบเร่งนะฮะตามที่คุณตั้งใจไว้ครับบางสิ่งบางอย่างนั้นมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการชะลอตัวครับเช่นตั้งความหวังว่าวันนี้จะขายของได้หมื่นหนึ่งวันนี้เหลือ ห้าพัน ครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปนอยกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกตรงจุดนี้นะครับคนที่เกิดราศีพฤษภครับในพื้นฐานดวงวันนี้ครับรู้สึกว่ามีมุมความ ความสบายใจนะฮะ มากขึ้นมากกว่าเดิมครับการติดต่อเจรจาในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานจะบรรลุเป้าหมายครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับคนที่เกิดราศีมิถุนครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการประสานงานการเจรจามีมุมที่ราบรื่นครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะครับคู่ครองและตัวคุณเองจะสานสัมพันธ์นะฮะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับคนที่เกิดราศีกรกฎครับวันนี้ครับหัวหมุนมากเป็นพิเศษครับตอนเช้าอยู่ที่หนึ่งนะครับกลางวันอยู่ที่หนึ่งตอนเย็นอยู่อีกที่หนึ่งครับวันนี้คุณจะต้องเหนื่อยเหนื่อยในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางพอสมควรครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับวันนี้นะฮะใจใหญ่ใจโตครับพื้นฐานดวงหน้าใหญ่นะฮะตรงจุดนี้เนี่ยก็มีผลที่ดีนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการสานสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับคนรอบข้างนั้นในพื้นฐานดวงในวันนี้จะเกรงใจคุณมากเป็นพิเศษครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับคนที่เกิดราศีกันครับในจังหวะตอนนี้ครับเป็นพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินเงินหมุนนะครับได้มาเร็วจ่ายไปเร็วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคล่องตัวในเรื่องเกี่ยวข้องกับการหมุนเงินหมุนทองในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีตุลนะครับจังหวะตอนนี้ครับพื้นฐานดวงเนี่ยคุณจะมีคู่ขัดแย้งอะไรบางอย่างในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องอดทนอดกลั้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่แข่งขันมันจะทำให้คุณแสบสันพอสมควรในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับในวันนี้นะครับอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับพื้นฐานดวงชะตาชีวิตวันนี้มีโอกาสที่จะเป็นโรคที่นอนไม่หลับนะครับกระสับกระส่ายนะครับและพักผ่อนไม่เพียงพอตรงจุดนี้ต้องพึงระวังไว้เป็นพิเศษมันอาจจะมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคุณในภายภาคหน้านะครับคนที่เกิดราศีธนูนะครับวันนี้มีจิตใจค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครับถ้าคุณนั้นมีอุปสรรคมาก่อนหน้านะครับคุณคุณสามารถที่จะนะทลายกำแพงปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับคนที่เกิดราศีมังกรครับในจังหวัดตอนนี้ครับเงินเม็ดเงินนะครับเงินทองเนี่ยคึกคืคึกคักมากเป็นพิเศษครับการพูดคุยติดต่อในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินทองจะได้รับการตอบรับที่ดีครับคนที่เกิดราศีกุมครับต้องพึงระวังไว้เรื่องเกี่ยวข้องกับการงานทำงานใหม่นะจะเริ่มงานใหม่ก็ไม่ได้งานเก่าก็ยังไม่เสร็จนะครับมันมีมูลการกดดันในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องอดทนอดกลั้นพอสมควรนะครับคนที่เกิดราศีมีนครับในจังหวะตอนนี้นะครับการงานดีมากเป็นพิเศษครับเพราะฉะนั้นแปลว่าหวังสิ่งใดในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินให้รุดไปข้างหน้าอยากที่จะเอาของคนนั้นอันนั้นมาขายเพิ่มเติมในร้านค้าก็ทำไปซะนะครับภาพรวมของดวงชะตาชีวิตในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ